ผบ.ทร.เหลือทนค่ะ สั่งตอบโต้กลับทันที หักหน้ารัฐมนตรีว่าการกลาโหมหงอป้องพม่าไม่สนใจคนในชาติผบ.ทร.ไทยเหลืออดค่ะ หลังทหารเมียนมายั่วยุเปิดศึกทางทะเล สั่งเรือรบยิงถล่มเรือประมงไทย แถมบิ๊กอ้วนยังออกมาปกป้องพม่า เชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะได้ตามข่าวนะคะ เมื่อเวลาเที่ยงคืนเศษของวันที่ 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ ทหารเมียนมาสั่งเรือรบยิงถล่มเรือประมงไทย ขณะออกล้อมอวนหาปลาแถวเกาะพยามค่ะ จังหวัดระนอง ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 1 ศพ แล้วก็บาดเจ็บอีก 2 นะคะ แถมลากเรือประมง 1 ลำ พร้อมกับลูกเรือ 31 ชีวิตไปกักขังในฝั่งเกาะ2ค่ะ เรื่องนี้ถือว่าทหารเมียนมาเนี่ยย่ำยีศักดิ์ศรีเหิมหนักรุกล้ำน่านน้ำ แต่ที่น่าเจ็บปวดที่สุดนะคะ เห็นทีจะเป็นหลังจากเกิดเหตุค่ะ เวลา 14 นาฬิกาของวันที่ 30 พฤศจิกายน 67 ค่ะ ที่ห้องประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่ นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้สัมภาษณ์กรณีนี้ด้วยท่าทีอ้อมแอมค่ะ แถมยังแก้ตัวแทนทหารพม่านะคะว่าเป็นการยิงขู่เตือนไม่ได้ต้องการทำร้าย โดยมีรายละเอียดค่ะบอกว่ายอมรับว่าเรือรบเมียนมาเนี่ยยิงเรือประมงไทยจริง แต่เป็นการยิงสัญญาณเตือนไม่ใช่การทำร้าย และมีบางส่วนกระเจิดกระเจิงแล้วก็ตกใจตกน้ำไป แต่ขณะนี้อยู่ระหว่างการประสานงานว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเป็นเช่นไร ในเบื้องต้นทางกองทัพเรือเนี่ยก็ได้มีการเจรจากับทางการเมียนมาเนื่องจากเจตนาในเบื้องต้นไม่ใช่ต้องการรุกล้ำน่านน้ำแต่อย่างใด และจะไม่ลุกลามเป็นปัญหาระหว่างสองประเทศ ยังไม่ถึงขั้นที่ต้องทำหนังสือเตือนระหว่างรัฐบาล นี่นะหรอรัฐมนตรีกลาโหม นี่นะหรือคนที่รับหน้าที่ปกป้องประเทศชาติปกป้องคนไทย ปกป้องผืนแผ่นดินอธิปไตยไทย การตอบสื่อแบบนี้สู้อย่าตอบซะดีกว่า มันยิ่งทำให้คนไทยเนี่ยเสียความรู้สึกเข้าไปใหญ่ค่ะ มองได้ว่าฝ่ายผู้นำเราเนี่ยไม่ได้มีท่าทีที่จะออกมาปกป้องคนในชาติเลย แถมยังโยนความผิดว่าที่เสียชีวิตนั้นเพราะจมน้ำอันนี้มันไม่น่าจะใช่นะคะ ต่อมาในวันเดียวกันเนี่ยทางด้านของพลเรือเอกจิรพลว่องวิทย์ผู้บัญชาการทหารเรือก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวค่ะ สั่งการเรื่องนี้โดยมีรายละเอียดว่า ต้องตรวจสอบจุดเกิดเหตุให้ชัดเจนและสอบถามทางเมียนมาถึงสาเหตุการจับลูกเรือประมงทั้ง 31 คน อีกทั้งต้องดูว่าระหว่างเกิดเหตุนั้นมีความรุนแรงมากน้อยแค่ไหน เพราะจากที่ได้รับรายงานเรือประมงถูกเรือตรวจการเมียนมาไล่ยิง จึงได้ขอความช่วยเหลือก่อนกองทัพเรือจะส่งเรือออกไป ทั้งนี้กองทัพเรือเนี่ยก็จะตรวจสอบกรณีการใช้อาวุธและอำนาจหน้าที่ของทางเมียนมา ว่าเกินขอบเขตหรือไม่ และเรือประมงไทยได้ลุกล้ำเขตเข้าไปด้วยหรือไม่ หากพบว่าเมียนมาเนี่ยมาใช้อำนาจเกินขอบเขตก็จะตอบโต้อย่างชัดเจนต่อไป ส่วนนายนิกรเดชพลางกูลอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ ย้ำว่าตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรี ได้ให้กองทัพเรือประสานเจรจากับกองทัพเรือเมียนมาพร้อมทั้งให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศกำชับสถานเอกอัครราชทูตณกรุงย่างกุ้ง ประสานกระทรวงการต่างประเทศเมียนมาโดยด่วนอีกทางหนึ่ง ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตก็ได้ดำเนินการแล้ว โดยนายกยังได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติม ว่ามีการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ รวมทั้งการกระทำรุนแรงเกินกว่าเหตุหรือไม่ เพื่อจะได้ดำเนินการอย่างเหมาะสมต่อไป และอ่านเนื้อข่าวแล้วนะคะ ก็เจ็บปวดค่ะ เพราะว่าสังคมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตั้งคำถามอย่างรุนแรงนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะชัดเจนว่าคุณภูมิธรรมเนี่ยไม่ได้ห่วงประชาชนคนในชาติเลย แต่ว่ากลับออกตัวปกป้องประเทศอื่น และตั้งคำถามว่ารัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมยุคนี้อ่อนแอเกินไปหรือไม่ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย เพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ